กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ร่วมกับสมาคมเครื่องจักรกลไทยจัดพิธีมอบรางวัลเทคโนโลยียอดเยี่ยมด้านเครื่องจักรกลและอุปกรณ์ประจำปี 2564 จำนวน 11 ผลงาน โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไล ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธาน ณ ห้องแถลงข่าวชั้น 1 อาคารพระจอมเกล้ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์กล่าวว่าตามนโยบายรัฐบาล Thailand 4.0 มีความมุ่งมั่นที่จะปรับเปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม โดยมีฐานคิดหลัก คือเปลี่ยนจากการผลิตสินค้าโภคภัณฑ์ไปสู่สินค้าเชิงนวัตกรรม เปลี่ยนจากการขับเคลื่อนประเทศด้วยอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานคนเป็นหลัก ไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรม และเปลี่ยนจากการเน้นภาคการผลิตสินค้า ไปสู่การเน้นภาคบริการเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงควรมีการปรับเปลี่ยนวิธีการที่มีลักษณะสำคัญ คือเปลี่ยนจากเกษตรแบบดั้งเดิมในปัจจุบัน ไปสู่การเกษตรสมัยใหม่ ที่เน้นการบริหารจัดการและเทคโนโลยีให้มากขึ้น และนั่นจึงทำให้ประเทศไทยต้องส่งเสริม และขับเคลื่อนนวัตกรรมอย่างจริงจัง เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศ โดยเฉพาะด้านเครื่องจักร เครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิต แก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานในภาคการเกษตร และภาคอุตสาหกรรม และผลงานที่ได้รับรางวัล ก็ถือว่าเป็นผลงานที่มีศักยภาพ ที่จะส่งเสริมให้เกิดการสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้น และสามารถใช้ได้จริง ซึ่งจะส่งผลถึงขีดความสามารถในการแข่งขันกับนานาประเทศในอนาคตต่อไป
กระทรวงอว.เป็นกระทรวงที่ขับเคลื่อน การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ก็คือสร้างคน สร้างความรู้ เอาความรู้นี้มา ทำให้เกิดนวัตกรรม และก็การใช้ประโยชน์ได้นะครับ สิ่งที่ ทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ ความจริงเป็นตัวอย่างที่สำคัญอย่างยิ่ง ของการที่เราได้พัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็เอาเทคโนโลยีนี้มาใช้ประโยชน์ครับ
ทั้งนี้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้มีการจัดโครงการประกวดรางวัลเทคโนโลยียอดเยี่ยม ด้านเครื่องจักรกลและอุปกรณ์มาอย่างต่อเนื่อง จัดมาตั้งแต่ปี 2549 เดิมใช้ชื่อว่า รางวัลเครื่องจักรกลยอดเยี่ยม จัดขึ้นเพื่อประกาศเกียรติคุณให้กับบริษัทคนไทย ที่มีการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านเครื่องจักรกล และอุปกรณ์ที่มีความโดดเด่น สามารถผลิตและใช้งานได้จริงในเชิงพาณิชย์เป็นการสนับสนุนให้เกิดการต่อยอด และคิดค้นเทคโนโลยีและเครื่องจักรกล โดยบริษัทของคนไทย ให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ สร้างชุมชนของผู้ผลิตเครื่องจักรกลในประเทศ อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์เทคโนโลยีเครื่องจักรกลของไทย ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง โดยเป็นความร่วมมือกับสมาคมเครื่องจักรกลไทย รางวัลการประกวดเทคโนโลยียอดเยี่ยมด้านเครื่องจักรกล และอุปกรณ์ประจำปี 2564 แบ่งประเภทรางวัลออกเป็น 4 สาขา ได้แก่สาขาการเกษตรและเกษตรแปรรูป สาขาการผลิตในเชิงอุตสาหกรรม สาขาพลังงานสิ่งแวดล้อม และพัฒนาคุณภาพชีวิต สาขาโปรแกรมสำเร็จรูป ภาคการผลิตและบริการ